เพื่อนมาสามคน
นะคะ FC น้องเยอะมากกำลังเข้ามายังไม่หมดนะคะ
สงสัยรอนานน่าจะร้อน ไม่แกล้งแล้ว เดี๋ยวเป็นลม
รวงข้าวโน่นนะ
เดี๋ยวหนูบาปขอเสียงปรบมือให้กับน้องต้นข้าวจ้า
จ้า
ขอบคุณคุณป๊อปปี้นะครับ ที่มามอบเสียงเพลงให้กับพวกเรานะครับชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ยังไม่ลงนะคะ
ก็ ต่อไปก็
FC บางแอดยาแล้วนะคะไม่เห็นหนูแล้วนะคะทุกคนก็อยากได้ได้หนูไม่ใช่นี่นะโน่น
คงจะได้พบกับ ศิลปินตัวน้อยนะฮะ ที่ทุกท่านรอคอยนะครับ
คุณเธอขา
ขอเสียงดังๆให้กับน้องต้นข้าวอีกสักครั้งได้ไหมครับ
เดี๋ยวช่วยพี่สาวไปด้วยเด้อ รอหนูมาแล้วรอหนูมาเอาตั้งตรงหน้าพี่สาวหน่อย
โอเคนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรา
แล้วหนูมีไหนหนูไลฟ์อยู่ไหม
รอสักครู่นึงครับ
เหรอเหรอ เอาหนูถ่ายกล้องธรรมดา
วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนไปสักนิดนะฮะก็
เดี๋ยวรอนะคะวินาทีที่หนูมาวางเอาห้อยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมไม่ตรงหนูใช่ไหมไม่ตรงหนูใช่ไหมไม่เห็นหน้าใช่ไหม
อย่างว่านะฮะ
ได้ได้ได้ นะคะมาแล้วลูกสาวมาแล้วอ่านะคะคนรักน้อง บังแม่เขาไหมนะคะ นะคะ
ขอบเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะคุณ FC ขานะคะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้มีมงกุฎด้วยนะคะ
ใช
แต่ว่าหนูมีมงกุฎทุกงานเลยนะคะเนี่ย
่ ค่ะ
หนูจะเป็นเจ้าหญิงอยู่แล้วนะคะ
นางสาวไทยแล้วจ้านางสาวไทย
แต่ว่าเห็นในคอมเมนต์บอกว่าหนูได้มงกุฎทุกงานเพราะว่าหนูเป็นธิดาลูกทุ่งนะคะ
ค่ะที่ดาลูกทุ่ง
รู้สึกเขินๆยังไงไม่รู้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มงกุฎนะคะทุกงาน
ขออนุญาตติดกิฟต์นะคะ เพราะว่ามงกุฎชอบร่วงนะคะ
<laughs> รักมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
ขอบคุณ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปรับต่อสักครู่นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัว บอมเสียงกันหน่อยนะคะ พิษณุโลกจ้า
จ้า
ดังกว่านี้ดังกว่านี้ พิษณุโลกจ้า
จ้า
คิดถึงกันไหมจ้า
คิดถึง
โอ้โห ขอบพระคุณมากๆนะคะ มงกุฎเนี่ยถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะที่แรกที่หนูได้มงกุฎก็คือที่พิษณุโลก เสียงปรบมือให้พ่อแม่ชาวพิษณุโลกด้วยจ้า หลังจากที่ได้จากพิษณุโลกนะคะหนูก็ได้มงกุฎทุกงานเลยนะคะ
หมาน
มา แล้วก็ได้มาพิษณุโลกอีกทีหนึ่งก็ได้มงกุฎอีกรอบเหมือนเดิมนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
หมานหมานนะ
หนูขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะคะเป็น หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์หกสิบแปดสมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้ดีใจมากนะคะที่ได้มาพิษณุโลกอีกรอบหนึ่งนะคะ